ในช่วง White News นะคะ เรามีข่าวดีๆมาฝากกันค่ะ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน และสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างชุมชนและผู้ประกอบการภายใต้โครงการ ยกระดับสินค้าชุมชนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ โดยวิธีการที่เหมาะสม โดยนางสุวรรณาเตียนสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน หรือ BEDO เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ ระหว่างชุมชนและผู้ประกอบการครั้งนี้สำหรับโครงการนี้ BEDO ได้ร่วมจัดทำโครงการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในการพัฒนาธุรกิจ โดยการจับคู่นักธุรกิจหรือผู้ประกอบการชุมชน ซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนที่อยู่ในเครือข่ายของ BEDO อยู่แล้ว โดยจะมีการพิจารณาจากคุณภาพของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ โดยมุ่งเน้น 3 กลุ่มสินค้าที่มีฐานทรัพยากรอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือโดยรอบ ได้แก่กลุ่มกาแฟ น้ำผึ้ง กลุ่มอาหาร สมุนไพร และกลุ่มภาชนะสินค้าจากวัสดุธรรมชาติ โดยผลการตัดสินคู่ธุรกิจในโครงการที่ได้รางวัลอันดับ 1-3 ประกอบด้วย รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์แม่จริมจังหวัดน่าน และบริษัทปิยดลจำกัด รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่วิสาหกิจชุมชนโลกยิ้มจังหวัดสุพรรณบุรี และบริษัทกัสมาเฮลิคอปเตอร์จำกัด รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่วิสาหกิจชุมชนกาแฟอินทรีย์รักป่าบ้านผาแดงหลวง จังหวัดเชียงราย และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทำสวนเพื่อการผลิต และแปรรูปผลผลิตเกษตรจังหวัดลำพูนค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะทาง BEDO ก็จะยังคงติดตามการต่อยอดผลการดำเนินงานความร่วมมือนี้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลการดำเนินงานอย่างแท้จริงต่อไปค่ะ
ในปี 2566 นี้นะคะก็ BEDO เองเนี่ยได้จัดทำโครงการร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาธุรกิจเป็นการจับคู่ธุรกิจระหว่างนักธุรกิจกับชุมชนนะคะซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนที่อยู่ภายใต้การเรียกว่าการพัฒนาของ BEDO เป็นเครือข่าย BEDO อยู่แล้วนะคะซึ่งเราก็ดูว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่สินค้าผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพนะคะแล้วก็มาพัฒนาว่าชุมชนเองเนี่ยก็สามารถที่จะนำเสนอลองคิดในเชิงธุรกิจมากขึ้นนะคะแล้วก็เชิญนักธุรกิจมาเจอกันแล้วก็นักธุรกิจก็มองดูว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาเข้าสู่การตลาดได้นะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็สามารถจับคู่ได้3คู่ด้วยกันนะคะซึ่งเราก็มองว่าการจับคู่ธุรกิจแบบนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ที่ดีกับชุมชนจะเป็นประโยชน์ที่ดีกับวิสาหกิจนะคะแล้วก็นักธุรกิจเองเนี่ยก็เรียกว่าได้ดูแลชุมชนได้ดูแล เรียกว่าชุมชนในระดับฐานรากได้ด้วยนะคะรวมไปถึงว่าการทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการดูแลทรัพยากรชีวภาพด้วยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ BEDO เป็นบทบาทของ BEDO และเป็นความภาคภูมิใจของ BEDO ในการทำงานของปีนี้ค่ะซึ่งในการทำงานในปีถัดไปปี 67 เราก็คงมี ฐานชุมชนที่มีการพัฒนาแนวคิดในเชิงธุรกิจแล้วเราก็อาจจะมันมีแค่3ลำดับ ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะก็คงจะต้องพัฒนาต่อเพื่อที่จะมี3คู่ใหม่ในปี 67 ต่อไปนะคะคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์ ในการดูแลฐานทรัพยากรแล้วก็ดูแลชุมชนให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของฐานเศรษฐกิจไปด้วยนะคะค่ะ
วิสาหกิจชุมชนของเรานะครับ ก็มีความดีใจนะครับที่ได้มาร่วมมือกัน แล้วก็สามารถจะสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับ แล้วก็สามารถพัฒนาในส่วนของการตลาดนะครับ ที่จะพัฒนาไปจากระดับ พื้นรากจากระดับของวิสาหกิจชุมชน จากระดับของผู้ผลิตนะครับ นำไปสู่การตลาดที่มั่นคงและยั่งยืนได้นะครับ ก็ทำให้ทุกวันนี้นะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับจากพื้นฐาน จากรากหญ้านะครับพัฒนาสินค้าแล้วก็สามารถนำสู่ตลาดที่กว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็น SME นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตลาดส่งออกนะครับรวมถึงการพัฒนาชุมชนให้มีการไต่ระดับขึ้นมา แล้วก็ส่งเสริมการร่วมมือของหน่วยงานเอกชน แล้วก็วิสาหกิจชุมชนเองให้มีการตลาดที่มากขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสอย่างดีที่สามารถจะพัฒนาสินค้าแล้วก็ร่วมมือกันนะครับ ที่จะไต่เต้าแล้วก็ ร่วมมือกันที่จะพัฒนาสินค้าให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ
ก็เป็นตัวแทนผู้ประกอบการจากบริษัทปิยดลนะคะ ในนามของผลิตภัณฑ์ของพิลมนะคะ ก็วันนี้เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง BEDO นะคะ ในการที่ ได้กับจับมือกับทางวิสาหกิจชุมชนแม่จริมนะคะ ในการที่เราจะได้มีโอกาสในการพัฒนาของผลิตภัณฑ์กาแฟนะคะ เพื่อที่อยากจะต่อยอดในเรื่องของตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดของประเทศไทยเอง หรือว่าตลาดในต่างประเทศเองก็ตามนะคะ เพื่อที่อยากจะพัฒนาตรงนี้ค่ะในชุมชนของพื้นที่เองตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ จนถึงปลายน้ำในฐานะของผู้ประกอบการเองค่ะ เราก็อยากจะพัฒนาตรงนี้ให้เกิดความยั่งยืนด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทางผู้บริโภคต่อไปค่ะ
ในนามบริษัทกัสมาเฮลิคอปเตอร์ครับ ฉะนั้นการที่ได้ร่วมกับชุมชนที่ได้ถูกคัดเลือกมาแล้วนั้นนะครับ จะทำให้ชุมชนนั้นไปต่อได้อย่างสวยงามนะครับ เราคิดว่าการทำ product ให้เป็นที่ยอมรับนั้น ต้องดีทั้งหมดนะครับ ดีทั้งความสวยงามต้องเป็น green ด้วยเครื่องจักรก็ต้องสีเขียว ไม่ปล่อยความร้อน ไม่ปล่อยโลกให้โลกร้อนซ้ำต่อไปอีกนะครับ อันนี้อยู่ในใจของบริษัทที่จะร่วมวิจัย และก็ร่วมพัฒนากับชุมชนตรงนี้นะครับ ก็ยินดีมากครับสำหรับวันนี้ที่เรามีโอกาสได้ร่วมกับชุมชนและจับคู่กับชุมชนที่เราจะถ่ายทอดเทคโนโลยีประสบการณ์ทั้งหมดที่เรามีอยู่นั้นให้กับชุมชนครับขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เรานำมาเสนอให้ชมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ